สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาบอกทุกคนนะครับ วิธีเคล็ดลับเล่นเกมทั้งหมดของ Nintendo ฟรีนะครับทุกคน โอเค เริ่มแรกก็คือกด X หนึ่งครั้ง แล้วก็กด Y สองครั้ง กด B สองครั้ง กด A หนึ่งครั้ง แล้วก็อันนี้ขึ้น นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กดอันนี้ปุ่มสี่ปุ่มพร้อมกัน และกดอันสี่ปุ่มอันนี้พร้อมกัน เสร็จปุ๊บ เปิดเครื่อง เสร็จปุ๊บ เข้าไปใน Nintendo eShop และหลังจากนั้นคุณสามารถดาวน์โหลดทุกแอปฟรีๆเลย